ครับสวัสดีครับสวัสดีนักเรียนนะครับในระดับชั้นบูรณาการนะครับวันนี้เรายัง เรียนรู้นะครับในเรื่องของเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับนะครับวันนี้ เราจะ เรียนแบบนะครับหาผลบวกนะครับว่าผลบวกของข้อไหนแต่ละข้อนะครับมีผลบวกน้อยหรือว่ามีผลบวกมากแล้วเราก็ทำเครื่องหมาย ได้เลยนะครับมาดูตัวอย่างครับเดี๋ยวจะงงนะครับมาดูตัวอย่างสักข้อหนึ่งนะครับอันนี้คือโจทย์นะครับอันนี้คือ โจทย์ที่คุณครูจะให้พวกเรานะครับทำลงใส่สมุด นะครับลายมืออาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่าคุณครูเพิ่ง หัดใช้นะครับมันจะเขียน ยิกแยกยิกแยกหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาดู ตัวอย่าง มาดูตัวอย่าง อย่างเช่น ตัวอย่างเอาอะไรดี เอาสาม นะครับ บวกเท่าไหร่ครับ บวกสอง แล้วก็ สอง บวก สองอย่างนี้นะครับสมมุติว่ามันเป็นข้อที่หนึ่งอ่ามันเป็นข้อที่หนึ่ง เรามาดูครับ สามบวกสองเอาสามมาบวกกับสองก่อน สามมาบวกกับสองได้เท่าไหร่ครับ สามมาบวกกับสองได้เท่าไหร่ สามบวกสองเป็น ห้าใช่ไหมครับอ่าเป็นห้า นะครับเป็นห้า สองบวกสองเป็นเท่าไหร่ครับสองบวกสองเป็นสี่ อ่าทีนี้เราจะใส่เครื่องหมายอะไรครับ อ้าวสูตรของครูนะครับสูตรของครูก็คือว่า ให้พวกเราไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าเครื่องหมายอ่าถ้าข้อไหนมันมีตัวเลขน้อยกว่า นะครับให้ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า นะครับให้ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่าโดยหันลูกศรไปทางเครื่องหมายน้อยกว่าเพราะฉะนั้น ระหว่างห้ากับสี่ อะไรน้อยกว่ากันครับ ก็ต้องเป็นสี่ใช่ไหมครับดังนั้นลูกศรจะหันไปทางไหนครับ ก็ต้องหันมาทาง เลขนี้ แบบนี้ งงไหมครับอ่าอันนี้คือตัวอย่าง นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับไม่น่าจะงง นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่มันมีค่าเท่ากันบ้าง นะครับมีค่าเท่ากันบ้างอย่างเช่น อ่า สิบ บวกเท่าไหร่ สิบ แล้วก็มีสิบ นะครับ บวก สิบอย่างนี้นะครับสมมติว่าเป็นโจทย์ข้อที่สอง นะครับเป็นโจทย์ข้อที่สอง สิบบวกสิบเป็นเท่าไหร่ครับสิบ สิบก็เป็นยี่สิบ สิบ สิบตัวนี้ก็เป็นยี่สิบอีก ดังนั้นนะครับเราจะใส่เครื่องหมายอะไรครับมันเท่ากัน ก็ต้องใส่เครื่องหมาย เท่ากับ งงไหมครับ อ่าอันนี้คือ เท่ากับ นะครับเท่ากับ อ่ามาดูอีกสักข้อหนึ่ง นะครับมาดูอีกสักข้อหนึ่งอ่าสมมุติ ข้อนี้เอาข้อที่หนึ่งเลยข้อที่หนึ่งเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่ง สี่ บวก สอง และก็ ตารางนะครับแล้วก็สอง บวก สอง เอาเรามาบวกกันก่อนครับ สี่บวกสองได้เท่าไหร่ครับเอาสี่ไว้ในใจแล้วนับไปสอง สี่แล้วห้าหก ได้หก นะครับสองบวกสองเป็นเท่าไหร่สองไว้ในใจแล้วนับไปสอง สองแล้วสาม สี่เป็นสี่ ดังนั้นนะครับเราจะหันลูกศรไปทางไหนครับ เราจะหันลูกศรไปทางที่น้อยกว่าจะง่าย นะครับก็คือหันไปทางนี้ นั่นเอง นะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่ง นะครับคือข้อที่หนึ่งนะครับหันลูกศรไปหาเลขที่น้อยกว่า นะครับนะ เข้าใจไหมครับไม่น่าจะงงเนาะอ่าเราก็บวกไว้เลยนะครับเราเราบวกเลยครับแต่เวลาเราทำเราไม่ต้องเราไม่ต้องใส่เท่ากับนะครับไม่ต้องใส่เท่ากับอย่างเช่นว่าอ้าว สี่บวกสอง ใส่ตารางเข้าไป แล้วก็สองบวกสอง นะครับเราก็รู้แล้วว่าสี่บวกสองเท่ากับเท่าไหร่สองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่เราก็ใส่เครื่องหมายไปแบบนี้เลย เราไม่ต้องใส่ว่าสี่บวกสอง สี่แล้วห้า หกเป็นหกแบบนี้ไม่ต้องใส่นะครับไม่ต้องใส่ สองบวกสองได้สี่อย่างนี้ นะครับก็ไม่ต้องใส่ นะครับเราบวกไว้ในใจแล้วเราไปทดใส่กระดาษอันไหนก็ได้ นะครับทดใส่กระดาษอะไรก็ได้ นะครับแล้วเราก็มาใส่เฉพาะเครื่องหมาย นะครับงงไหมครับ อ่าไม่น่าจะงงนะครับอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะครับเขียนชื่อเขียนชื่อข้างล่างด้วย นะครับ เขียนชื่อ นะครับเขียนชื่อด้วยแล้วก็เขียนชั้น นะครับเขียนชั้นลายมืออาจไม่สวยนะ อ่าเขียนชั้นให้เรียบร้อย นะครับ งงไหมครับไม่น่าจะงงนะทีนี้ เดี๋ยวให้พวกเรานะครับลงมือทำเลยเดี๋ยวคุณครูจะแคปหน้าจอไว้ให้ ข้างบนนี้อย่าลืมเขียนวันที่นะครับวันที่นะครับเนี่ย เขียนวันที่ให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนค่อยเขียนใบงาน นะครับนะทีนี้คุณครูก็มีเนื้อหาสาระ นะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเครื่องหมาย มากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับ นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้มี สิบ ข้อเหมือนเดิมง่ายๆนะครับ เราก็ไปบวกก่อน บวกว่าตัวเลขไหนมีค่าเท่าไหร่ นะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายเข้าไป นะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะทำคลิปอีกนะครับ ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร น่าจะเรียนเรื่องเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะ เป็นการบวกหรือว่าเป็นการลบแบบนี้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ